กลุ่มของเราก็คือกลุ่มคอร์สออนไลน์ Doodle Kid รุ่นที่สองนะคะ ในทุกๆอันจะมี หนึ่ง คือเป็นวิดีโอไลฟ์นะคะทั้งหมด แปด ครั้งค่ะ คลิปไม่ลบสามารถดูย้อนหลังได้ทำการบ้านย้อนหลังได้ เดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนกันตั้งแต่เส้นรูปทรงต่างๆ แล้วเราก็จะวิ่งไปชุบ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 หลายแบบเลยนะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างมาให้ดู อ่ะครูวาดน้องกระต่ายอีกหนึ่งรอบ หมุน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 นะหมุนนะหมุนนะ จนไปถึงการวาดแน่นแบบนี้เลย มันจะมีเคล็ดลับอยู่เล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันตอนเราเรียนไปเรื่อยๆนะ เหมือนมันจะซ้อนกันแต่มันมีความสนุกซ่อนอยู่ในภาพนี้นะ การใส่ของเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดแบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือชีตของครูนะคะ ครูเตรียมมาให้แล้วทั้งหมด แปดสิบหก pattern เลยนะคะ เอาไปปริ้นเอาไปดูได้เต็มที่เลย ที่จะต้องมีในภาพของหนูคือจะต้องมีของตกแต่งค่ะ ขอขนาด เท่ากับหรือใหญ่กว่า เท่ากับหรือใหญ่กว่ามือคุณแม่ ช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าช่วงทักทายแล้วก็ดูการบ้านเพื่อนกัน แล้วก็เริ่มเรียนพอเรียนเสร็จก็จะให้การบ้านแล้วก็มีช่วงสุดท้ายเป็นช่วงตอบคำถามเหมือนเดิมนะคะ ใครมีคำถามสงสัยงงจังเลยนะคะ ให้เขียนมาในนี้เลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ถามได้นะ